ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดลำพูนขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 สสค.ลำพูนรับรายงานตัวผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพและเปิดการฝึกอบรมอาชีพภายในสถาบันได้แก่หลักสูตรการทำโคมล้านนาหลักสูตรตำยำบาย072หลักสูตรดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเพื่อผู้ประกอบการสตาร์ทอัพหลักสูตรบิวตี้พัทสวยง่ายใน 5 วันหลักสูตรชูชิสร้างรายได้หลักสูตรบาริสต้าสร้างรายได้ Basic Nailist Course การทำเล็บขั้นพื้นฐานหลักสูตรเบเกอรี่สร้างรายได้และหลักสูตรตัดเย็บเบื้องต้นโดยมีมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาของหน่วยงานอย่างเป็นระบบลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และประชาคมกลุ่มอาชีพกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นในชุมชนประจำปีงบประมาณ 2566 ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และประชาคมกลุ่มอาชีพกิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัวประจำปีงบประมาณ 2566 ในเขตพื้นที่จังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่ติดตามกลุ่มอาชีพที่ผ่านการฝึกอบรมอาชีพจากกิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัวให้กำลังใจแนะนำการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าและช่องทางการจำหน่ายในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมประชุมหารือแนวทางในการดำเนินงานของการจัดหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุจำนวน 420 ชั่วโมงร่วมกับโรงพยาบาลลำพูนสสค.ลำพูนร่วมเป็นวิทยากรกิจกรรมคิดดีออแกไนซ์กิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการจิบผ้าภายใต้โครงการบำบัดฟื้นฟูและเสริมพลังเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนลงพื้นที่ติดตามสัมภาษณ์กลุ่มอาชีพที่สำเร็จการฝึกอบรมอาชีพกิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัวเพื่อพิจารณาสนับสนุนกิจกรรมสนับสนุนการรวมกลุ่มประกอบอาชีพประจำปีงบประมาณ 2566 ในเขตพื้นที่จังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงกิจกรรมรวมกลุ่มประกอบอาชีพให้ความรู้พรบที่เกี่ยวข้องประสานการทำงานเชิงบูรณาการร่วมกันในระดับพื้นที่และประชาสัมพันธ์การจัดสวัสดิการแม่เลี้ยงเดี่ยวในเขตพื้นที่จังหวัดลำพูนและจังหวัดตากสสค.ลำพูนจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพในสถาบันหลักสูตรระยะสั้นภายในสถาบันศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจรด้านสตรีและครอบครัว Learning Center เข้ามาชมวิดีทัศน์ศูนย์และเล่นเกมตอบคำถามให้ความรู้การเสริมสร้างสัมพันธภาพกับบุคคลในครอบครัวและพรบที่เกี่ยวข้องจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 98 คนสสค.ลำพูนร่วมแหงร่วมใจจัดกิจกรรมวันฮักต้นไม้ประจำปีของชาติ 2565 โดยรอบบริเวณศูนย์สนามหญ้าลานกิจกรรมสปะความฮูตำรับแม่หญิงละปูนกู้วันศุกร์บ่าย 3 โมงอารมณ์ดีติดตามชมคลิปฝึกอาชีพม่วนใจเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปฝึกอาชีพออนไลน์ผ่านช่องทาง Facebook Live และ YouTube Channel ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนนี้ไว้เตอี้กันก่อนแล้วปะกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ